เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมพงศธร ศรเพชรนรินทร์ ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล จังหวัดระยองอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาครับ อันดับแรกครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับที่ทุกคนในวันนี้ได้มาพูดในสภาผู้แทนราษฎรและเห็นตรงกันครับ ว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ อันนี้คือเรื่องที่น่ายินดีครับ เพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาลเอง ก็ยืนยันว่า รัฐบาลจะทำประชามติ ตามนโยบายที่บางพรรคหาเสียงไว้อย่างแน่นอน และยินดียิ่งขึ้นครับที่ประกาศชัดในสภาว่า จะทำประชามติภายในไตรมาสแรกปีหกเจ็ดอย่างแน่นอน อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีและเห็นตรงกันก็ ยินดีมากครับ แต่เท่าที่ฟังดูนะครับมีเรื่องที่เห็นแย้งกันอยู่สองเรื่องหลักๆซึ่งเป็นสาระสำคัญของญัตตินี้ และเป็นสาระสำคัญของระบอบประชาธิปไตย สองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งครับ เรื่องแก้ จะแก้ทั้งฉบับหรือไม่หรือจะเว้นบางหมวด เรื่องนี้ครับ หลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตย ของเราเนี่ยบอกว่า ประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุด ดังนั้นจะเถียงกันทำไมครับ ถ้าบอกว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดก็ต้องแก้ได้ทุกหมวด จะเว้นบางหมวดไปทำไมครับ แปลว่าถ้าเว้นบางหมวดได้ก็แปลว่าประชาชนไม่ใช่ผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริงครับ อย่าคิดแทนครับ ว่าประชาชนอยากแก้หมวดไหนไม่แก้หมวดไหน ดังนั้นต้องใช้กระบวนการมีส่วนร่วมอย่างถึงที่สุด เปิดกว้างอย่างถึงที่สุดรับฟังความเห็นอย่างทั่วถึงที่สุด ประชาชนส่วนใหญ่เขาอยากแก้หมวดไหน ก็ต้องให้แก้ครับ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เราจะไปคิดแทนว่าคนแก้หมวดไหนไม่แก้หมวดไหน ดังนั้นครับถ้าเราเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริง ต้องเปิดให้มีการแก้ทั้งฉบับโดยไม่มีเงื่อนไขครับ เรื่องที่สองครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องมีสรสสร จากการเลือกตั้งทั้งหมด นี่ก็เรื่องเดิมครับ ก็หลักการสำคัญว่าเราเชื่อหรือไม่ว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุด ถ้าเชื่อต่างนี้ก็ต้องให้สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าจะมาจากสัดส่วนตรงนั้นตรงนี้มีส่วนร่วมหรือไม่ก็ประชาชนเลือกทั้งประเทศนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะเลือกใคร ที่จะเข้ามากำหนดกฎหมายสูงสุดของประเทศ ดังนั้นต้องเปิดให้มีการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนข้อกังวลที่ว่า เราจะมีสัดส่วนจากกลุ่มชาติพันธุ์จากพระสงฆ์จากกลุ่มผู้หลากหลายทางเพศ กลุ่มอาชีพต่างๆหรือไม่เนี่ย ตรงนี้เราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมอื่นๆได้ ดังเช่นการตั้งกรรมาธิการยกร่าง ดังที่ผู้เสนอยติคุณพริษฐ์ได้พูดไปแล้ว ดังนั้นครับสองเรื่องตรงนี้ที่อภิปรายกันมาตลอดเนี่ย มันอยู่ที่หลักการสั้นๆกันนั่นเองว่าเราเชื่อมั่นจริงๆไหม ว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คือผู้ทรงอำนาจสูงสุดตัวจริง ถ้าเห็นต่างจากเรื่องนี้แปลว่าท่านไม่เชื่อว่าประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุด ถัดมาครับ ในเรื่องของเทคนิคแท็กติกว่าถ้าเอาญัตตินี้ ลงมติให้ผ่านไปมีผู้อภิปรายบางท่านกังวลว่าเดี๋ยวผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปก็ไปติดขัดอยู่ที่ วุฒิสภาเดี๋ยวกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญจะด่างพร้อยหรือไม่ ผมคิดว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ครับ เราควรเปิดโอกาสให้ฝ่ายนิติบัญญัติได้มีส่วนร่วมในการเสนอเรื่องนี้ ให้ไปถึงสวครับควรเปิดโอกาสครับให้สว ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาธิปไตยบ้าง เป็นการทิ้งท้ายบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายให้ทุกคนสามารถกระโดดขึ้นร่วมขบวนการผลักดันประชาธิปไตยของประเทศไทยของเราได้ นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ครับเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมและผมเชื่อว่า ถึงเวลานี้เมื่อเสียงทั้งประเทศบอกว่าอยากแก้สวไม่น่าจะขวางนะครับแต่ว่า ถ้าไปถึงสภา ที่จะลงความเห็นแล้วสวเกิดขวางขึ้นมาจริงๆนี่แหละครับจะเป็นใบเสร็จครับ เป็นหลักฐานที่ยืนวันยืนยันว่ายิ่งต้องแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เพราะกระบวนการ ในการผ่านรัฐธรรมนูญมันมีปัญหาจริงๆเป็นหลักฐานเลยครับถ้าสวขวางเรื่องนี้นะครับก็เป็นหลักฐานเป็นใบเสร็จชัดเจนว่ายิ่งสมควรจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่มีปัญหาจากทั้งที่มาและเนื้อหาอย่างแท้จริง นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับถ้าสวสวไม่ผ่านก็ครม.ก็ดำเนินการตามมาตราเก้าวงเล็บสองต่อไปได้เลย ตามใบเสร็จที่เห็นว่ากระบวนการ ในการแก้รัฐธรรมนูญตามใบเสร็จที่ทำให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาจริงๆดังนั้นครับ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกครับที่อภิปรายวันนี้ทั้งหมด ที่บางท่านยังไม่เห็นด้วยกับญัตตินี้ขอให้เปลี่ยนความคิดครับ ผมอยากเห็นพาดหัวข่าวเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ บอกว่า สภาแห่งนี้เห็นชอบ ให้เดินหน้ากระบวนการทำประชามติบนหลักการที่เห็นประชาชนมีอำนาจสูงสุดจริงๆผมไม่อยากเห็น พาดหัวข่าว ที่บอกว่าสสฝ่ายรัฐบาลขวางการทำประชามติ ที่ประชาชน จะมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ดังนั้นครับ วิงวอนขอให้เพื่อนสมาชิก ที่ยังไม่เห็นด้วย ได้เปลี่ยนความคิด มาร่วมกันผลักดันครับ เพื่อให้ กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญที่เราเห็นตรงกันว่ามีปัญหาได้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ถ้าจะดีก็ขอเชิญฝ่ายตุลาการมาร่วมผลักดันร่วมกันจะได้ครบสามเสาหลักนะครับดังนั้นครับถ้าวันนี้ สภาแห่งนี้ได้ผ่านญัตตินี้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะจะทำให้ประชาชนไม่เกิดความเคลือบแคลงสงสัยและมั่นใจได้ว่า เราจะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการทำประชามติและแก้รัฐธรรมนูญบนหลักการพื้นฐานที่เห็นประชาชนคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดอย่างแท้จริงขอบคุณครับ